อย่างตัวเนี้ยค่ะ เกิดมาวันแรกปุ๊บลูกค้าจองเลย คือในไทยยังไม่มีแน่นอน
ครับ
เนี่ยตัวแรกในไทยกล้าพูด แล้วเขาแบบว่าเหี่ยวแบบย่น
อย่าเพิ่งนะเราชอบแบบนี้จังเลยเพราะว่ามันเหี่ยวดีเหี่ยวเหรอกี่บาท
ตัวนี้ราคาหกหมื่น
หกหมื่นบาทนะลูก เราสามารถทำสิ่งที่เราชอบมาเป็นธุรกิจได้อย่างไรทาสแมวทั่วประเทศดูไว้เผื่อไว้ว่าเราจะสามารถทำธุรกิจได้ นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับผมก้องครับ
ผมยุทธครับ
ที่ใดมีความต้องการที่นั่นมีธุรกิจได้เสมอ
อ๋อใช่ครับ
เพียงแต่ว่าพี่พาผมมาทำอะไรที่นี่ครับ
วันนี้เราจะมาดูเขาเรียกได้ว่าอะไรสัตว์แปลกดีกว่า
ฮะ
แปลกจริงอ่ะ
นี่นะครับมีสองตานะฮะมีหนึ่งปาก
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
<laughs> ที่ใดมีความต้องการที่นั่นเป็นโอกาสทางธุรกิจเสมอนะฮะแม้ว่าสิ่งนั้นจะแปลกในสายตาคนหลายๆคนฮะแต่คนที่เขามีความรักต่อสิ่งนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่มีมูลค่าฮะและสิ่งที่มีมูลค่าเนี่ยเราสามารถสร้างธุรกิจจากความรักของเรานะฮะวันนี้จะพาไปดูแมวที่แปลกในสายตาผมแต่น่ารัก
สายตาผมด้วยสายตาผมด้วย
แต่น่ารักในสายตาของทาสแมวนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะใครที่เป็นทาสแมวหรือใครที่ต้องการจะเป็นทาสแมวแม้ว่าจะเป็นภูมิแพ้ก็ตามคุณสามารถเป็นทาสแมวได้ด้วยแมวที่ไม่มีขน ที่เรียกได้ว่าแมวสฟิงซ์นะฮะที่สำคัญแมวสฟิงซ์นี่นะฮะราคานะฮะตัวหนึ่งสี่หมื่นถึงแสนห้ามีเงินก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าขาดตลาดไม่มีไม่มีไม่มีที่จะหาสามารถหาซื้อได้
ใช่ใช่ คือราคาไม่ธรรมดาบอกเลย
อ่าแล้วไม่ใช่คนหน้าตาอย่างเลี้ยงนะฮะเซเลบริตี้ทั่วฟ้าเมืองไทยนะฮะดาราศิลปินนักร้องต่างต้องการแมวอันนี้เป็นที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นมีความต้องการแล้วเราไปหาโอกาสทางธุรกิจกันครับ
ใช่ฮะ
หยุดไม่พูดแล้ววะที่ใดมีความต้องการที่นั้นสามารถเป็นธุรกิจได้เสมอนะฮะวันนี้นะฮะคนที่เป็นทาสแมวและพร้อมจะเป็นทาสแมวทุกคนนะฮะวันนี้เรารู้จักสฟิงซ์มาเรียนรู้นะฮะว่าคนที่ชอบของแบบนี้สามารถทำเป็นธุรกิจได้ด้วยจริงหรือไม่ที่เขาบอกว่าตอนนี้แมวน้องสฟิงซ์อันนี้เป็นที่ต้องการมากไม่ใช่ว่ามีเงินก็ซื้อได้
ค่ะ
เพราะว่ามันหายากแล้วก็ดาราศิลปินเซเลบริตี้ทั่วฟ้าเมืองไทยต่างอยากได้อันนี้
หายาก จริงค่ะ
มีใครเลี้ยงบ้าง
ก็จะมีคุณโจ๊กโซคู
ครับ
คุณนัทสะบัดแปลง
นักสะบัดแปรงอ้อ
อ่า มิวกี้ปายาแตงโมภัทรธิดา
ครับ ครับ
คุณแก้มบุ๋ม คุณก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่
อุ้ย
จบแล้ว
นี่น่ารักยังไงฮะ
เอาจริงๆคือมันมีความแปลกตรงที่เขาไม่มีขนนะคะ
ครับ
ไม่มีขนร่วงให้กวนใจ
ไม่มีขนร่วงไม่ให้กวนใจอ๋อภูมิแพ้เลี้ยงได้ไหม
ใช่ เลี้ยงได้ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่หันมาเลี้ยงแมวสฟิงซ์เพราะว่าชอบแมวแต่แพ้ขนแมว สฟิงซ์ก็เลยเป็นทางเลือกหนึ่ง
อ๋อ แมวสฟิงซ์หนึ่งต้องไม่มีขน
ใช่ค่ะ
อันที่สองอันนี้เพิ่งรู้มาเหมือนกันนะเหมือนแต่งรถเลย ขาสั้นขายาวมันคืออะไรครับ
ก็คือมันจะเป็นชนิดที่แยกย่อยออกไปจากสฟิงซ์ก็คือพวก breeder เขาพัฒนาสายพันธุ์ มีการเอาไปผสมพันธุ์กับแมว Munchkin นะคะ
ครับ
ออกมาก็จะเป็นขาสั้นไม่มีขน
อ๋ออย่างคุณสุดหล่อนั่นคือเป็นสฟิงซ์
ค่ะ
ขาสั้น
แล้วก็ผสมกับ American Curl ก็คือหูเขาจะพลิก
ฮะ สฟิงซ์มีขาสั้นกับขายาว
ขายาวแล้วก็ที่หู
มีดูหูอีก
ใช่
หูพลิกกับหู
หูตั้งค่ะ
อ๋ออันไหนอันไหนอันไหนเท่สุด
หายากสุดก็ต้องเป็นหูพลิกอะค่ะ
เออ แมวสฟิงซ์ตัวหนึ่งกี่บาทถึงกี่บาทครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน จนไปถึงแสนหนึ่งเลย
สองหมื่นห้าพันจนถึงหนึ่งแสนนะฮะแมวสฟิงซ์นะขายาวคือ สองหมื่นห้าพัน
ใช่ค่ะ
ขาสั้นแบบโกจินี่กี่บาทครับ
ถ้าแบบโกจิราคาเริ่มต้นประมาณ เจ็ดหมื่น
เพราะว่าเป็นขาสั้น
ใช่ แล้วก็หูพลิก
อ๋อ แล้วถ้าขาสั้นหูตั้งอะ
ขาสั้นหูตั้งประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ค่ะ
และจริงไหมที่บอกว่ามีเงินก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าต้องรอเมื่อไหร่ว่ามันจะเกิดมาเป็นขาสั้น
ถูกต้อง
ต้องทำไงถึงเกิดเป็นขาสั้นครับ
ก็คือส่วนใหญ่เวลาจับคู่ผสมพันธุ์นะคะ เขาจะใช้พ่อหรือแม่พันธุ์ที่ขาสั้นผสมกับพ่อหรือแม่ที่ขายาว คือเพราะว่าขาสั้นมันเป็นยีนด้อยอะค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าขาสั้นผสมกับขาสั้นลูกอาจจะออกมาผิดปกติได้ แต่ว่าที่เราเอาขาสั้นผสมกับขายาวคือลดความเสี่ยงที่ลูกเขาจะออกมาผิดปกติ
อ่าอันนี้วันนี้มาเรียนรู้กันนะฮะว่าเราสามารถทำสิ่งที่เราชอบมาเป็นธุรกิจได้อย่างไรทาสแมวทั่วประเทศดูไว้เผื่อไว้ว่าเราจะสามารถทำธุรกิจได้
สามีบอกว่าอยากเลี้ยงแมวสฟิงซ์นะ คือแบบเขาชอบเลี้ยงสัตว์แปลก ตอนแรกเราก็ไม่เห็นด้วย พอเขาขอซื้อเราก็แบบใจอ่อน เพราะว่าเราลองไปเล่นดูอะไรเงี้ย
เออ
คือมันน่ารัก แล้วพอเขามาอยู่กับเราจริงๆก็คือหลงรักหมดหัวใจเลยค่ะ <laughs> จนตอนนี้คือแบบว่างอกเต็มเลยเป็นโรคแมวงอก
<laughs> ถ้าเป็นทาสแมวทุกท่านคงเข้าใจรู้จักกับคุณแมวสฟิงซ์นี่มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสองปี
อ่าอ่ะมันเริ่มเป็นธุรกิจยังไงครับ
ตอนแรกที่เรามีแมวอยู่สองตัว ก็คือตัวผู้กับตัวเมียอย่างเงี้ยค่ะพอดีมันออกลูกมาสี่ตัว
อืม
เราก็ไปลองโพสต์ขาย
สี่ตัวมีขาสั้นหูห
หูพูลิกสองูตัว
ห พลิกสองสองตัว
ใช่
อีกสองตัวเป็น
เป็นขายาวหูตั้ง
ขายาวหูตั้งขายไปกี่บาท
ตอนนั้นขายไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน
แล้วขาสั้นหูพลิกขายไปเท่าไหร่
มีตัวหนึ่งขายไป หกหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
อีกตัวหนึ่งขายไป แปดหมื่น
อ๋อ
พอดีตัวสุดท้ายที่มาซื้ออะค่ะ เป็นคุณนัทนิสามณี
นัสบัตแพรน
ถูกต้อง แล้วพอหลังจากนั้นพอคุณนัทโพสต์คลิปน้องอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยกลายเป็นกระแส ซึ่งคนแบบว่า inbox เข้ามาหาเราถล่มทลาย คืออยากอยากได้แมวมาก มีเงินมาให้เราถึงที่แต่เราไม่มีลูกแมวให้
ตอนนั้นมีคน inbox อยากได้มีลูกค้ามีความต้องการประมาณกี่คนครับ
โอ้ยเยอะหลายร้อย
หลายก็คือ ก็คือว่าหลายร้อย
ถ้ามีของได้หนูรวยแล้วป่านนี้
อ่ะเอ้ยมันออนจริงๆด้วยอ่ะ นี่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 หลังจากนั้นแล้วคือมี demand คือมีความต้องการแต่เราไม่สามารถที่จะหาของเอ่อหา
ใช่ ไม่สามารถหาได้
supply ให้ได้
เป็นจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจในการทำฟาร์มแมว เพราะว่าเราเห็นว่ายังไม่มีใครทำ
อ่า
เราก็เลยอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดีๆ เราก็เลยไปนำเข้ามาจากรัสเซีย เหมือนเป็นแหล่งตลาดแมวโลกอะค่ะ ทุกสายพันธุ์ คือพอเราได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแล้วใช่ไหมคะ เอิร์ธก็ไปขอจดทะเบียนฟาร์มแมวกับ ดับเบิลยู ซี เอฟ Thailand เขาก็จะขอดูสถานที่เลี้ยงในฟาร์มว่าแบบมีบริเวณกว้างขวางพอไหมกรงต้องไม่เล็กเกินไปแล้วก็ต้องสะอาดสะอ้านถูกสุขลักษณะแล้วก็ส่งสี่พัน
อืม ต้องใช้ตังกี่บาท
บาท
การไปหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่แรกมาเลือกจากอะไร
ตอนแรกเลยอะเราชอบตาสองสีก่อน
เอาเข้าไปแล้วไง
ก็คือตาข้างหนึ่งสีฟ้าอีกข้างสีเหลือง
ให้ให้มัน rare item เข้าไปเรื่อยๆ
ใช่
อ่ะแล้วเราเลือกแบบไหนมา
เจ้าโกจิโกจิ
เพื่อนๆโปรดสังเกตนะฮะนี่คือแมวในแบบหรือนางแบบนะ
นายแบบค่ะ
นายแบบตาสองสี
สีฟ้าข้างหนึ่งสีเหลืองข้างหนึ่ง
สี เฮ้ยประหลาดจริงว่ะนี่ตาสีฟ้าข้างหนึ่งสีเหลืองข้างหนึ่งหูพลิกขาสั้น
ใช่ คือตัวเนี้ยเขารวมความ top form ความความเด่นทุกอย่างที่อยู่ในแมวสฟิงซ์เลยอะค่ะ
อืม ลูกทั้งหมดเนี่ยความต้องการตลาดนี่ขายได้เกือบหมดไหม
ก็คือจองตั้งแต่ในท้อง
หอ แมวหนึ่งคู่ออกลูกได้ปีหนึ่งกี่คอกครับ
จริงๆเขาสามารถให้ลูกได้ปีละ สามถึงสี่ คอก
อ๋อ
แต่ว่าด้วยกฎของสมาคมที่เอิร์ธจดทะเบียน อนุญาตให้มีลูกได้แค่ปีละสองคอกเท่านั้นเพื่อไม่ให้แม่พันธุ์โทรมเกินไป
อ๋อแต่สำคัญที่สุดแล้วฮะทุกตัวที่ท้องมีการจองตั้งแต่ยังไม่คลอดออกมาเป็นทารก
ถูกค่ะ อย่างตัวเนี้ยค่ะ เกิดมาวันแรกปุ๊บลูกค้าจองเลย คือเขามีลักษณะเด่นคือสีดำ สีดำหายาก แล้วด้วยหูเขาอะค่ะ หูเป็นลักษณะหูพลิกอย่างนี้ คือในไทยยังไม่มีแน่นอน
ครับ
เนี่ยตัวแรกในไทยกล้าพูดได้เลย
อันนี้กี่เดือนนะครับ
หนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือนกำลังอร่อยเลยเนาะ ไม่ใช่เนาะ
แล้วเขาแบบว่าเหี่ยวแบบย่น
อย่าเพิ่งนะเราชอบแบบนี้จังเลยเพราะว่ามันเหี่ยวดีเหี่ยวเหรอแต่มันก็หล่อนะ
ดูดิมันจ้องหน้าพี่ก้อง
อื มกี่บาท
ตัวนี้ราคาหกหมื่น
หกหมื่นบาทนะลูก
ตัวนี้คือผิวของเขาคือย่นมาก แมวสฟิงซ์อะค่ะ ยิ่งย่นยิ่งแพง
ฉีดโบท็อกซ์ได้ไหม ไม่ได้
คือน้องบอกว่าเกิดมาก็เหี่ยวเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออตัวนี้กี่บาท
ประมาณเจ็ดหมื่น
นี่คอกหนึ่งนี่หลักแสนนะเนี่ย
อย่างแมวสฟิงซ์เขาต้องการการดูแลค่อนข้างเป็นพิเศษนิดนึงก็คือเรื่องผิวของเขาเพราะว่าเขาไม่มีขนนะคะ ทีนี้เขาจะอยู่อากาศหนาวไปร้อนไปก็ไม่ได้ แล้วก็ผิวค่อนข้างบอบบาง
ครับ
เรื่องยุงก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ แล้วก็อย่างที่ผิวของเขาจะมีน้ำมันที่ขับออกมามากกว่าแมวทั่วไปค่ะ เขาต้องการการดูแลก็คือเช็ดตัว
อืม
เช็ดตัวให้เขาอย่างน้อยวันละครั้ง
วิธีการจองเวลาลูกค้าจองจองไง
จริงๆต้องดูจากความต้องการของลูกค้าเป็นหลักว่าลูกค้าต้องการสีไหน เพศไหน คือแล้วก็งบประมาณที่ลูกค้า มีค่ะ
ที่ผ่านมาหลังจากเรามีพ่อแม่ชั้นดีแล้ว ตอนนี้ release ลูกไปประมาณกี่ตัวแล้วครับ
ประมาณสามสิบ
งั้นเราพูดได้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ขายหมด
ใช่ค่ะ แมวสฟิงซ์คือถือยังถือว่าเป็นกลุ่มเล็กๆ แล้วก็พูดตรงๆก็คือเราก็ยังต้องการกลุ่ม breeder ดีๆ ที่มาช่วยกันพัฒนาสายพันธุ์
งั้นบริการของเราตอนนี้เรามีชื่อว่า
ชื่อ Pharohland
บริการของฟาโรมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีทั้งขายลูกแมวในฟาร์มตัวเอง แล้วก็รับนำเข้าแมวจากต่างประเทศ
อ๋อ นี่คือกรณีที่ว่าอยากได้ unique แปลกขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้อง กระบวนการก็คือเราจะติดต่อกับ courier ที่ต่างประเทศอะค่ะ เขาก็จะเป็นคนรับแมวมาจาก breeder แล้วก็จัดการส่งขึ้นเครื่องบินให้ดำเนินการเอกสารทุกอย่าง
ครับ
ก็คือพอแมวมาถึงในไทย ก็จะมีเอเจนซี่ของทางเราอะค่ะ เป็นคนเคลียร์เอกสารทุกอย่าง แล้วก็เคลียร์เรื่องภาษีที่สนามบิน
ครับ หนึ่งมาหาแมวที่นี่ได้สองถ้ายังไม่ชอบเป็นเอเจนซี่นำเข้าแมวจากต่างประเทศสามรับบริการอะไรครับ
ผสมพันธุ์
ก็คือให้แมวปั้มกัน
แต่ทางฟาร์มจะเลือกป้องกันเอาโรคอื่นมาติดต่อแมวในฟาร์ม
ค่าบริการกี่บาทครับ
ประมาณ สองหมื่น
สองหมื่น บาทสิ่งใดที่มีคนชอบและมีความต้องการสิ่งนั้นสามารถเป็นธุรกิจได้เสมอฮะแล้วน้องเอิร์ธก็คือตัวอย่างหนึ่งของเรานะที่บอกว่าสิ่งที่เรารักเรารักแมวเราเป็นทาสแมวเราก็สามารถแบ่งปันความรักโดยเอาสิ่งนี้มาเป็นธุรกิจได้และเป็นธุรกิจที่ผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอความต้องการณขณะนี้
ใครที่สนใจน้องๆสฟิงซ์นะคะ ทางเราก็มีลูกแมวเปิดให้จองกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการนำเข้าน้องแมวนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ คลีโอพัตราสฟิงซ์นมเบียด หรือ ไอ จี Pharohland สฟิงซ์ค่ะ
คุณจะได้รู้ว่าความรักที่เรามอบให้แมวแล้วแมวมอบให้เราในแบบที่ไร้ขนและขาสั้นมันเป็นยังไงใช่ไหมถูกไหมถูกไหม
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอแนะนำคำว่าสัตว์เลี้ยง Exotic นะฮะนั่นหมายความว่าสัตว์แปลกสัตว์หายากมีโอกาสในการธุรกิจเสมอและนี่คือ
งูบอลไพทอนค่ะ
เลี้ยงด้วยเหรอมีอะไรบ้างเนี่ย
เพาะพันธุ์งู
มีงูขายมีแมวประหลาดขายมีตัวอะไรอีก
แมว ก็มีเลี้ยงเต่า มีนก มีกิ้งก่า
ครับน้องเอิร์ธด้วยความเคารพครับน้องเอิร์ธเป็นผู้หญิงปกติหรือเป็นแม่มดนะ
เป็นผู้หญิงปกติ
เจอแค่พี่ก้องตัวสีเดียวสีขาวพี่ก้องสีเขียว
<laughs> จับได้
ไม่จับได้ไหมอ่ะ ขนลุกอ่ะ
มีอะไรมาลองให้เขาไหม
ไม่ใช่กูทำเทปแมว จับแมวยังดีกว่าเลยไม่เอาเอาแมว